โคตรน่าเบื่อเลย อาจารย์สอนก็ไม่รู้เรื่อง คาบบ่ายโดดไปเล่นเกมดีกว่า เอ้า แบตมาหมดเลยตอนนี้วะ เฮ้ยพี่ ขอชาร์จหน่อยดิ ได้ปะ ขอแบงค์อ่ะ ขอชาร์จแป๊บดิ
อ๋อ ไม่ได้อะค่ะ พอดีพี่มีธุระต้องไปต่อ
โอ้แค่นิดเดียวเองทำเป็นงกไปได้
พอดีเดี๋ยวรถจะมาแล้วอะค่ะ
อะไรวะ ไม่มีน้ำใจเลยคนแก่ๆเนี่ย
ไอ้นี่ ฉันยังไม่ได้ด่าเลย แล้วมาว่าฉันแก่อีก
อ้าวอีฟเป็นอะไรเนี่ยหน้าเหมือนไปโกรธใครมา
หนูโดนเด็กทำตัวไร้มารยาทใส่มาค่ะ ไม่รู้ว่าโตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหน
โอ้โห อาจารย์เข้าใจเลยเพราะอาจารย์ก็เพิ่งโดนมาเหมือนกัน
ขนมไทยไหมจ้าเด็กๆ อร่อยมากเลยนะ ป้าขายถูกๆด้วย
เกะกะว่ะ คนเรียนมาเหนื่อยๆแทนที่จะได้นั่งก็ไม่ได้นั่ง
ป้าขอโทษด้วยลูก เดี๋ยวป้าขยับให้นะ
ขยับอะไรล่ะป้า ดูโต๊ะแค่นี้ ขยับยังไงก็ไม่พอหรอก
งั้นป้าขอนั่งพักให้หายเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะพ่อหนุ่ม
ก่อนนะ คนเราเนี่ย ค่าเทอมก็ไม่ได้จ่าย ยังจะมาเบียดเบียนที่นั่งนักศึกษาอีก
อ้าวป้าพา กลับแล้วเหรอคะ หนูจะมาซื้อพอดีเลย
เปล่าหรอกจ้า แค่ย้ายที่นั่งพักเฉยๆ
นั่งพักตรงนี้ก็ได้นี่คะ นี่น้อง ป้าเขาขอนั่งแค่แป๊บเดียวเองจะอะไรขนาดนั้น
พี่เนี่ยก็แปลกคนเนาะ ทั้งที่มันเป็นสิทธิ์ทางนักศึกษา ยังไปยกให้คนนอกนั่งอีก
เก้าอี้มันก็มีตั้งหลายตัวก็แบ่งๆให้แกนั่งไปสิ
โอ้ ที่พี่ยังไม่ให้ผมยืม power bank เลย อย่ามาพูดหน่อยเหอะ
เอาก็นั่นมันคนละ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดี๋ยวป้าไปนั่งที่อื่นก็ได้
เห็นปะป้าเขายังรู้เลย
หนูช่วยค่ะ
นี่ ฉันไม่คิดเลยนะ ทั้งไม่มีมารยาท ไม่รู้จักกาลเทศะ แถมไม่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
นั่นสิ ไม่รู้อนาคตโลกนี้จะเป็นยังไงเนาะ
นิสัยเหมือนเด็กคนนั้นเลยอะ
หน้าก็ดุดุยังทำตัวไม่สุภาพอ่อนโยน ไม่น่ารักเลยสักนิด
เออป้าคะใช่คนที่หน้าตากวนๆพูดจาห้วนๆไหมคะ
เออใช่ คนนั้นนั่นแหละ
โหนิสัยแย่ใช้ได้เลยนะคะหนูก็นึกว่าหนูโดนคนเดียวซะอีก
อ้าวแล้วหนูไปโดนอะไรมาล่ะลูก
คือหนูก็เปิดร้านอาหารตามสั่งแถวนี้แหละค่ะแล้วไอ้เด็กคนนั้นมัน ได้แล้วจ้า อันนี้เอาสาหร่ายซาบันไปกินด้วยฉันให้ถุงนึง
ขอบคุณนะคะ
ป้าเอาพริกเผาไก่จานนึง
ใครป้าหน้าฉันไม่ได้แก่ซะหน่อย
ไปซ้ายดิวะ ไปซ้ายโอ้โหบอกไปซ้ายไปขวาทำไมเนี่ย ที่เดินมันยังเยอะแยะโอ้โห
ขอโทษนะคะ ช่วยเบาเสียงลงหน่อยได้ไหมคะ
อะไรอ่ะถ้ารำคาญมากก็ซื้อกลับไปกินที่บ้านดิคนกำลังตึงๆอยู่ขัดจังหวะ ทำไมเกมโหลดนานจังวะ เอออย่างนั้นแหละเออไปอีกไปอีกไปอีกเออ เออไปไปค่อยๆไป เออส่งมาทางนี้ส่งมานี้ เออโอ้โหส่งไปไหนอะอะไรวะ เอา แล้วแบตมาหมดเลยตอนนี้วะ
เอ้า ทำไมตู้ไฟดับอ่ะเพิ่งซ่อมมาเองนี่ เอ้า ปลั๊กถูกถอดใครมันทำเนี่ย โอ๊ยของฉันเน่าหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห แบบนี้ก็เสียหายเยอะเลยอะสิคะ เรื่องฉันดูเบาไปเลย
เรื่องคุณทำไมเหรอคะ
พอดีว่าฉันเป็นอาจารย์ใหม่ที่เพิ่งย้ายมามอนี้อะค่ะ เข้ามาวันแรกนักศึกษาก็ต้อนรับเลย เอ๊ะ อันนี้ของใครเนี่ย ทำไมไม่ใส่ชื่อมา เดี๋ยวพอไม่มีคะแนนก็เดือดร้อนเองแหละ วิจัยเล่มนี้นี่เขียนดีมาก
อาจารย์ ทำไมผมไม่มีคะแนนในส่วนรายงานล่ะครับทั้งที่ส่งไปแล้วอ่ะ
เล่มนี้ใช่ไหม ก็มันไม่มีชื่อ จะให้ฉันลงคะแนนให้ใคร
เหรอ นี่ไงครับอาจารย์เชื่อผมอ่ะโหอาจารย์ไม่เห็นได้ไงอ่ะ
ธวัชชัย ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะ ถ้าเธอทำมาแบบนี้อีก ทีหลังฉันจะไม่ลงคะแนนให้เธอ ถือว่าเธอทำพลาดและไม่ยอมรับผิด
ก็แค่เรื่องแค่นี้เองป้าอาจารย์ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
ก็เธอไม่มีความรับผิดชอบไง แถมจงใจแถจนสีข้างถลอก เสร็จแล้วก็ออกไปได้แล้ว คนอื่นเขาได้มาส่งงานต่อ ไป
ใช้ไม่ได้จริงๆเลยกับครูบาอาจารย์ก็ไม่เว้นไปลามาไหว้ก็ไม่มี
ฉันน่ะอยากรู้จริงๆพ่อแม่เลี้ยงดูมาไงถึงโตมาเป็นแบบนี้
พาไปเมาอะไรกันอีก รับอะไรดีครับ
เอาหมี่เกี๊ยวหมูกรอบที่หนึ่งลุง
จัดไปนม เฮ้ยนม ถ้าจะ ดูข้างนอกเกรงใจคนอื่นบ้าง เฮ้ยไม่ได้ยินหรือไงว่าสูบตรงนี้มันเหม็น
โหลุงนิดเดียวเองมันเหม็นตรงไหนเนี่ย
แกไม่เหม็นแต่คนอื่นเหม็น
ป้ายมันก็ไม่ได้มีบอกนี่ว่าห้ามสูบงั้นผมก็สูบได้ดิ
ไอเด็กนี่ก็บอกอยู่นี่ไงหูหนวกเหรอ
เกิดอะไรขึ้นคะลุงเอก
ก็เด็กคนนี้น่ะสิ นั่งสูบในร้านคนอื่นนั่งกินอยู่
สูบไม่ได้ก็บอกกันดีๆดิลุง
เมื่อกี้ก็บอกแล้วไง
ใจเย็นๆก่อนนะคะลุงเอกเด็กมันคิดไม่ได้ก็อย่างนี้แหละค่ะเดี๋ยวลุงเอกไปทำงานก็ได้นะคะตรงนี้หนูจัดการเอง น้องแล้วทำไมไม่ไปสูบข้างนอกอ่ะตรงนี้มันที่สาธารณะ
แล้วป้ามายุ่งอะไรด้วยจะไปไหนก็ไปไป
โอ้โห หน้าแกแก่กว่าเขาอีกโตมาได้ยังไงเนี่ยไปเรียกแม่แกมาคุยดิ
เฮ้อ เดี๋ยวแม่ฉันมาแน่
เกิดอะไรขึ้นน่ะข้างนอกเสียงดังอะไรกัน
ป้าคะนั่นเด็กที่เป็นคู่กรณีแล้วนี่
หืม
อะไรเนี่ย นี่ลุงเรียกพวกมาลุมผมเหรอ โอ๊ยอะไรเนี่ยลุงทำอะไรเนี่ย อ๋อ
ไม่ต้องมาสำออยเลยที่เที่ยวไปทำตัวไร้มารยาทใส่คนอื่นที่ลุงเอกดึงหูแค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
อะไรกันเนี่ยใครมารุมรังแกลูกชายฉัน
นี่คุณแม่เองเหรอคะพอดีว่าฉันเป็นอาจารย์ของเขาอะค่ะ
ค่ะแล้วนี่มันอะไรกันคะ
ก็ตามที่เล่ามาทั้งหมดละค่ะคุณแม่
โอ๊ยจะไปเอาอะไรกับเด็กมันมากมันก็เป็นแบบนี้แหละหยวนๆกันหน่อยเถอะ
มันไม่ได้สิคะคุณแม่ถ้าคุณแม่และที่บ้านไม่ได้สั่งสอนเดี๋ยวสังคมจะสั่งสอนเขาเองค่ะแล้วมันจะกำหนดเลเวลไม่ได้เลย
ใช่สังคมเขาไม่ได้ใจดีมาช่วยสอนแบบนี้นะจ๊ะเขาจะด่าหัวเอาจ้านอกจากนั้นก็แล้วแต่เวรกรรมที่ทำมาเนาะ
ก็แปลกเนาะจะรอให้คนอื่นสอนทำไมในเมื่อคนเป็นแม่ก็สอนได้ทันทีเลยหรือว่าเขาไม่สั่งสอนกันตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายกันคะ
ดูดูพูดเข้าชอดชอดชอดกันแบบนี้เคยมีลูกกันหรือเปล่าเถอะสักแต่เสนอหน้ามาสอนคนอื่นเฮ้ยเสียเวลาจริงๆไปนิวกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่
มีอะไรอีกล่ะ
ก็เมื่อเลี้ยงลูกมาเป็นแบบเนี้ยก็จ่ายค่าเสียหายมาเลยค่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
อาจารย์ทำไมคราวนี้ไม่มีคะแนนอีกแล้วอ่ะ
ก็ฉันเคยบอกไปแล้วไง แต่เธอก็ยังไม่เชื่อ เห็นว่าฉันใจดีเข้าหน่อย ก็ทำงานลวกๆ มาส่งแบบไม่มีชื่อแบบเดิม
แต่ก็ถือว่ามีส่งปะล่ะเจ้าอะไรอีกอ่ะ
แต่งานที่ทำมาก็ลอกเข้ามาทั้งชิ้นไม่ใช่หรอ คิดว่าฉันไม่รู้หรือไง ฉันถามเธอจริงๆ เธอทำขนาดเนี้ยยังต้องให้ฉันให้คะแนนเธออีกเหรอ
เออไม่เอาก็ได้วะคะแนนแค่เนี้ยคงไม่เอฟหรอก
เดี๋ยว เอางานของเธอไปด้วย นี่
โอ้ย เรื่องแค่นี้ทำไมต้องให้มันเป็นเรื่องใหญ่ด้วยวะ แล้วท้องมาร้องอะไรตอนนี้วะเนี่ย อะไรวะร้านนั้นก็ไม่ขายให้ร้านนี้ก็ไม่ให้เข้าอีก
ต้องออกมากินไกลถึงนี่เลยเหรอวะ ขอสักหน่อยแล้วกัน
ไอ้น้อง นี่มันที่สาธารณะหยุดดูดได้ปะควรจะกินข้าวเสียลมวะ
หน้าก็โหด จะมาเหม็นอะไรแค่ควนวะ
เฮ้ย จะหยุดไม่หยุดวะ เฮ้ย นี่กวนใช่ปะเดี๋ยวก็ไม่มีปากไว้กินข้าวหรอก
เฮ้ย อะไรของพี่นักหนาวะเนี่ย
อะไรของพี่เหรอ อะไรของพี่เหรอ ฮะ